สวัสดีจ้า วันนี้มาอยู่กับช่องดูไปเรื่อยกับแนนอีกแล้วนะคะ นี่คือน้ำใบยะนางนะคะ ที่เตรียมจะมาทำแกงหน่อไม้ หน่อไม้ที่ไปเก็บมาแหละ และนี่พี่เขาก็กำลังปอกหน่อไม้อยู่นะจ๊ะ หน่อไม้ที่เก็บมาจากสวนนะ วัตถุดิบที่เก็บมาจากสวน ที่ว่าจะเอามาทำแกงหน่อไม้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็กำลังจะเริ่มต้นทำแล้ว แล้วนี่คือการปอกหน่อไม้ นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านการแกงหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ โอ้ยเนาะ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญด้านการแกงหน่อไม้ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบ ปอกเสร็จแล้วพี่เขาจะใช้ฝานเอานะคะ จะฝานเอาหรือว่าจะสับเอาก็ได้ แต่ว่าถ้าแกงหน่อไม้ฝานเอา ความรู้สึกส่วนตัวนะ คิดว่ามันอร่อยกว่า แซ่บนัวกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่เขาจะทำปอกไปเรื่อยๆ นี่ไง เนี่ย ส่วนคนที่เก็บมานั่นคือแนน หาวัตถุดิบมาก็คือ แกงไม่เป็นจ้า <laughs> ปอกเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะมา นี่ต้มใส่เกลือด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบที่ใส่ไปนี่คือกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยเขาแก้เบาหวานได้ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่ารายละเอียดแนนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก รู้แค่นี้แหละ แล้วก็อะไรเนี่ย เห็ดหูหนู แล้วก็มันมีเห็ดหลายอย่างอยู่นะคะ เอามารวมๆกันเนาะ เห็ดหลายๆอย่าง เอามาเตรียมวัตถุดิบ เพื่อที่จะเอาไปต้ม อันนี้มันต้องเอาไปต้มก่อนอะเนาะ เนี่ย พี่เขากำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะคะ ส่วนเราก็มาเป็นกำลังใจให้เขาโดยการยืนถ่ายคลิป เพราะว่าเราแกงไม่เป็นจ้า เพราะเราแกงไม่เป็นนั่นเอง <laughs> เหตุผลที่เราช่วยทำอะไรไม่ได้เลย คือเราแกงไม่เป็นนะจ๊ะทุกคน นี่พี่เขาเตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ โอ้ยจะไปก่อสร้าง ไม่ใช่ เตรียมวัตถุดิบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือผู้เชี่ยวชาญในด้านการแกง นี่หลายๆ หลายๆเห็ดรวมกันนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เราก็จะมาตำเครื่อง อันนี้คือข้าวหม่า ข้าวเบือ <laughs> ข้าวเบือนะคะ ข้าวที่เขาเอาไปแช่น้ำไว้ ก่อนที่จะเอามาตำใส่กับพริกนะ ใช่ เอามาตำใส่กับพริก นี่ก็เอาไปแช่น้ำไว้ แล้วก็ตำ ตำเข้าไป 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 ตำจนละเอียดเลยนะจ๊ะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะตำกองงอกแงกๆ แล้วก็จะเอาไปแกง มันก็ได้อยู่แหละ แต่มันก็จะไม่อร่อยนะ นี่ก็คือต้ม ต้มน้ำที่สองแล้วนะทุกคน เพราะว่าน้ำแรกนั่นน่ะ เราต้มทิ้งไปแล้ว พี่เขาบอกไว้ว่าถ้าไม่ต้มน้ำแล้วก็เททิ้งไปก่อน มันจะทำให้หน่อไม้ขมนั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะคะ นี่มันก็จะทำให้ นี่ เตรียมแกงแล้วค่ะทุกคน นี่ไง พี่เขากำลังแกงอยู่นะ นี่ไง มาเบิ่งนำกันเด้อ นี่ไง พี่เขาเอาน้ำยานางที่
ตีเข้าไปให้มันแตกก่อน
ที่ปั่นเสร็จแล้วมาโคเลโคเลใส่กับข้าวเบือนะ เอามาโคเลใส่กับข้าวเบือแล้วก็เอามาแกง เอามาลงหม้อลงแกง สุกแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้จ้า ทุกคนมาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง